เออ
อันดับแรกต้องเอาหัวเข้าก่อนนะ
อืมเอาหัวเข้า
ที่
ใครแล้วก็
อ่า
ตัวเอียงมาเอียงตัวมาแล้วเตรียมตัวนั่ง
อ๋อ
อ่าแล้วก็ล็อกขาขานี้ แล้วก็ล็อกขา
เอาข้างนอกข้างนอกนอกข้างนอก
แต่ขานี่อยู่
นอกนี่นอกนี่
ฮะ
ขาอยู่ข้างนอกใช่ไหม
แขน
เอาแขน
ขาอยู่
ปรับขาตึงหน่อย
อ่า
ตายแล้ว
ขา
ใช่ไหม
แล้วก็
เฮ้ย
ตัวไม่ต้องสั่น
ถูกถูกเส้นไหมเนี่ย
มีกระเป๋าใส่อุปกรณ์ไหม
ไม่มีค่ะ
มีปะ
อ๋อมี
ขึ้นไปสั่น
อ่า
มีมี
ข้างบน
ระวังหล่น
อ่าแล้วก็ไอ้ไอ้นู่นจีจี้ล็อกล็อกขาฝั่งนู้นหน่อย
แล้วก็หล่น แล้วก็หล่นตุ๊บตุ๊บ
แล้ว
อืม
ทดสอบ
อ่า
ตายแล้ว
ใส่หูฟังใส่หูฟังอันนี้แหละครับ อันนี้นะ
รักมาก
อ่ะ
ของเขาดีจริงๆ
น่ากลัวจัง
<laughs> ไม่น่ากลัวหรอก
เฮ้ยเห็นหน้าแค่ครึ่งเดียวเองอะ
ได้ไหมเอ้ยมีหน้าไม่ใช่นี่แขนต้องใส่ในนี้ด้วยเออ
เห็นหน้าแค่ครึ่งเดียวเองอะ
นี่แขนต้องใส่นี้ด้วย
ครึ่งหน่อยนะ หรือเห็นหน้าคนขับพอดี
เดี๋ยวแป๊บนึงระวังปวดแขนเออ
เดี๋ยว
อืม
อ่ะ
อืมจะได้เห็นเปียกระจาย
แล้วก็ล็อกนี้
อ๋อต้องล็อก
ตรงไหนตรงไหน
อืม
เพราะตอนบินมันจะเชิดอันนั้น
ล็อกโอเคอ่ะล็อกอย่างนั้น
ผมเหรอผมยาวเหรอ
ที่เหลือตัดเอา
แล้วก็ใส่ที่ครอบหูเวลาถ้าเกิดจะคุยก็กด กดนี่นะกดค้างไว้ แล้วก็พูด
น้ำมันเติมไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดผมใหม่
เติมแล้วเติมแล้ว
จะถ่ายเองไหม
เองถ่ายก่อน
เอาไหมเปียเปียต้องมัดแน่นๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
ถ่ายเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็วิ่งตามดู
ดีดี
เอาที่เอากรรไกรมาลูก
สองอัน
เอาถุงพลาสติกไปด้วยไหมเพราะว่าเผื่ออ้วก
เออไม่อุ้ย นะอ่ะแล้วก็วิทยุที่ที่ใส่
ตายแล้ว
เช็คแล้วความยาวของผมถึง
วิทยุให้
ไม่ถึงโอเคสบายมาก
เอาถุงไปเก็บอ้วกด้วยเปล่า
<laughs> เดี๋ยวพี่อยากขู่เขาแค่
เปิด
อ่ะอันนี้เปิดอยู่
ตรง อ่ะตรงนั้นไม่เป็นไรพี่ต้อมเดี๋ยว
ถ้าพ่อปิดก็ปิดหมุนปิดงี้
ไม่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 เป็นไรครับ
ตรงนั้นไม่เป็นไร
โอเคนะ
อย่าเลยอย่าทำเลยเดี๋ยวมือ
เดี๋ยวเขางง
ตายแล้ว
ได้ยินไหมลองวิทยุดู
ได้
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ๋อหน้าไปสิเต็มเต็มเลย
ไม่เป็นไรได้โอ้เห็นข้างหลังได้ด้วย
เดี๋ยวเราต้องต่อแขนออกมานี่นะ
สวยแล้วสวยแล้วเนี่ยมุมเนี้ยสวยแล้ว
สวยสวย
เดี๋ยว
สิวหัวช้างเลยเนี่ย
ดู เดี๋ยวดูกล้องผม
นานแค่ไหนนี่พี่
ก็เต็มที่
<laughs> ไม่ต้องนานก็ได้
เต็มอยู่ที่ครูฝึก
อืมโอ้โหออนไลน์มาถึงข้างล่างได้ด้วย
พี่พี่ติดเนี่ย
อุ้ยพอดีได้เหยื่อแล้ว
อืม
นี่พี่ติดมุมมุมนี้ได้ไหมครับ
ดู
ได้ได้
ได้โอเค
วันถ่ายให้หน่อยนะคะ
อ่าแล้วอันนี้คันเร่งอ่ะแล้วทำไงต่อผมยังไม่เคยส่งตามล้อ
อืม
โอเคล็อกหมดแล้วนะ
เรียบร้อย
พร้อม
คอนโทรล อ่าพร้อมหนึ่ง สอง สาม